สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำการเล่นเกมผสมพันธุ์แกะเพื่อหาเงินเข้า Paypal กันนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หน้าตาของแอปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปแล้วให้เราเข้าไปนะคะ เขาจะให้เราทำตามขั้นตอนของเขาแบบนี้นะ ให้ลองทำตามเขานะคะ เขาจะมีวิธีแนะนำเรานะ ให้กดตามเขาเลย เขาบอกว่าถ้าหากเราเข้าสู่ระบบไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Facebook อันนี้ก็จะได้รับเหรียญเพิ่มนะคะ อันนี้เพื่อนๆลองไปเข้าระบบกันดูนะหลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบเรียบร้อยนะคะ เกมก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นรางวัลในการเช็คอินนะคะ ตรงนี้นะให้เรา กดเข้าไป จิ้มเข้าไป แล้วก็ให้เรากดเช็คอิน ซึ่งรางวัลในการเช็คอินนะคะ แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเช็คอินติดต่อกัน สามสิบ วันเพื่อเพื่อรับรางวัลพิเศษนะคะ อันนี้ รางวัลสุดท้าย สามสิบ วัน วันที่ สามสิบ ได้ประมาณเท่านี้นะคะ คือ สองหมื่น บาท อันนี้เราเช็คอินไปเลยนะคะ กดเช็คอิน มันจะให้เราดูวิดีโอก่อนนะ อันนี้จะได้เงินจากการดูวิดีโอด้วยนะคะ ข้างบนตรงนี้ค่ะ จะนับรางวัล อ่า รับรางวัลในอีกใน เจ็ด วินาทีเนาะ นับถอยหลังเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เรากดกากบาททิ้ง หลังจากที่เรากดกากบาททิ้งเสร็จแล้วก็จะได้รับรางวัลแบบนี้นะ เราสามารถรับรางวัลคูณสองเท่าก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นการดูวิดีโอเพิ่มนะ ก็จะได้รางวัลคูณสองเท่าของเงินตรงนี้ที่เราได้รับค่ะ ก็คือ สามร้อยคูณสองเข้าไป แล้วก็กดกากบาทได้เลย ถ้ามันมีโฆษณาขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเกมนี้มันจะได้จากการที่เราดูโฆษณาเล่นเกม แล้วก็เชิญเพื่อนก็ได้ ถ้าใครไม่สะดวกจะเชิญเพื่อนก็ไม่ต้องเชิญนะคะ เป็นการผสมเพื่อเก็บเวลต่างๆของเขา ซึ่งจะมีภารกิจหลายด่านเลยนะ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วก็ให้เรากดกากบาทข้างบนนะคะ อันนี้กดกากบาท แล้วก็อันที่สองตรงนี้ข้างล่างค่ะ จะเป็นคำว่ารับได้นะ จะเป็นรูปหีบสมบัตินะคะ ให้เรากดเข้าไป อันนี้เราจะได้บวกเพิ่มอีกนะคะ อันนี้ก็คือรางวัล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลเหรียญ อ่ะ กดเข้าไปตรงนี้ ก็คือจะมีภารกิจให้เราเล่นนะคะ เราสามารถเล่นภารกิจได้ กล่องนำโชค ตัวนี้ก็จะได้ทั้งเหรียญแล้วก็เพชรนะคะ จับรางวัล อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เกมต่างๆตรงนี้นะ เราสามารถเล่นภารกิจพวกนี้ได้ เพื่อเป็นการสะสมเหรียญ เหรียญทอง แล้วก็อาจเหรียญเพชรนะคะ ประมาณนี้ อันนี้จะลองเข้าแอปให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นการหมุนรางวัลแปดครั้งนะคะ ให้กดอันนี้ ใครจะเล่นต่อก็เล่นต่อนะ ใครไม่เล่นก็ยืนยันในการออกได้เลย ต่อไปข้างบน แล้วก็จะเป็นรูปหนังสือแบบนี้นะคะ ให้เราจิบจิ้มเข้าไป อันนี้ก็จะเขาจะบอกเราว่าเงินที่เรามีตอนนี้กี่บาทนะ กดเข้าไปตรงนี้จะเป็นการถอนเงินนะคะ เราจะสามารถถอนเงินก็ได้ต่อเมื่ออ่ามีเหรียญทอง แล้วก็เหรียญเพชร เท่านี้จะถอนได้ สามสิบ บาท อัตราวิ่งของเขาก็จะเป็น สามสิบ ตรงนี้นะคะ สามสิบ บาท หนึ่งร้อย สองร้อย อันนี้นะ ก็ลองเล่นๆดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของเรายังไม่สามารถถอนได้นะ แล้วก็จะมีภารกิจจากการดูโฆษณาทั้งหมด ห้า อัน ห้า โฆษณาจะได้เงินทั้งเงินแล้วก็ทั้งเพชรนะคะ สามารถดูได้เลย แล้วก็กดรับโฆษณารับเหรียญทอง แค่กดโฆษณาก็ได้เหรียญทองเนาะ อันนี้ก็คือเราสามารถทำภารกิจได้เลยนะ แล้วก็เป็นการสังเคราะห์แกะก็คือเป็นการผสมพันธุ์นะคะพี่ อันเนี้ยเราสามารถผสมพันธุ์แล้วก็ให้ถึงเป้าหมาย ขูดบัตร ยี่สิบ บาท จะได้รางวัลนี้ ภารกิจพวกนี้สามารถทำได้วันต่อวันนะ ถ้าสมมติว่าเราทำครบเสร็จแล้ว วันที่สองเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือภารกิจของเขาก็จะค่อนข้างเยอะ แล้วเราสามารถเชิญเพื่อนได้เหมือนกันนะคะ กรณีที่เชิญเพื่อนตัวนี้จะได้เงินอยู่ที่เหรียญทอง แปดพัน บาท แล้วก็เพชร ห้าสิบ บาทนะคะเงินตรงนี้เงินเหรียญทองตรงนี้เราสามารถอ่ะเงินเหรียญทองตรงนี้เราสามารถจิ้มได้นะ เหรียญทองอันนี้ค่ะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไหน เก็บได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มันเต็มใช่ไหม ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปิดไปเรื่อยๆได้นะ อันนี้ให้เรากดเครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็จะใช้เงินจำนวนเงินเหรียญทองข้างบนที่เรามีค่ะ ซื้อ สี่ร้อย บาท แบบนี้เราสามารถอัพเวลได้นะคะ จะอัพหรืออัพไม่ได้ ก็อัพหรืออัพไม่ได้ เอาอยู่ที่ว่าใครจะอัพหรือไม่อัพนะ อันนี้ใครจะอัพก็ได้นะ ถ้าอัพมันก็จะทำให้เวลของตัวแกะของเราเพิ่มขึ้นนะคะ หรือไม่อัพก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้กดข้ามก็ได้ อ่ะ เผื่อเราไม่อยากดูให้เรากดข้ามนะคะ แล้วก็กดกากบาท ทีนี้ตรงนี้เราสามารถอัพเวลได้ อัพเวล ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเวลของที่เราเล่นนะคะ จะเป็นระดับ ห้า ระดับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เราก็จะได้ประมาณนี้ ตัวนี้อยู่ที่ตัวแกะนะ เวลตัวนี้จะอยู่ที่ตัวแกะ แกะก็คือตรงข้างบนตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างบนสุด อันนี้เต็มใช่ไหม ให้เราผสมพันธุ์แบบนี้นะ
ถ้าชอบแบบนี้นี่เลย
อันนี้ถ้ามีโฆษณาเดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามนะคะ กล่องของขวัญตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะ นับเวลาถอยหลังแล้วก็ให้เรากดได้ กดแบบนี้ มันก็จะขึ้นมากล่องด้านบนนะคะ แล้วก็มันก็จะนับเวลาถอยหลังเรื่อยๆนะ จะเป็นตัวแกะเป็นกล่องของขวัญอันนี้แล้วก็คือเราจะได้แกะแบบนี้ เนี่ยแบบนี้มันจะขึ้นมาว่าให้เราอัพหรือไม่อัพก็ได้นะ กดกากบาทเนี่ยกล่องตรงนี้ค่ะ เราสามารถรับได้ทุกสิบวินาทีนะคะ ตรงนี้สิบวินาที อันนี้ข้างบนนี่คือเวลหกของเรานะ ถ้าเราผสมมันไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย อันนี้เราจะได้เหรียญเพิ่มเนาะ เป็นเวลเจ็ดนะคะ ตรงนี้ของเราก็จะเป็นเวลเจ็ดนะ แบบนี้ เกมนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปเล่นได้นะคะ อันนี้รับของขวัญ ถ้าหลังจากที่เราผสมพันธุ์แกะไปแล้วแบบนี้ค่ะ มันก็จะเต็มเนาะ ก็ให้เรากดผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเล่นเกมเพื่อหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดข้างล่างกันนะ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสคำเชิญให้ด้วยนะเพื่อนๆ ยังไงก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ